เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกกันทศพร ที่ศาลาการเปรียญวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดก การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนามหาชาติเวสสันดรชาดกกันทศพร โดยมีดร.กฤษดา คุณทัศนีจางใจมน CEO Nature Gift และครอบครัวจางใจมนมีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพประจำกันด้วยปัจจัย 100,000 บาท ภายในงานยังเนืองแน่นด้วยพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาอาทิ ครอบครัวจรูญประสิทธิ์พร คุณมนัสนันเทียนผาสุข และอุบาสกอุบาสิกา ร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง กันทศพรเป็นการที่พระอินทร์ได้ประสาทพรแก่พระนางผุสดี ก่อนที่จะจุติลงมาเป็นพระราชมารดาของพระเวสสันดร ด้วยพร10ประการ ว่าตามความศรัทธาในพุทธประเพณีของพุทธศาสนิกชนเชื่อว่า การรับฟังกันทศพรจะมีอานิสงส์เช่นพระนางผุสดี คือจะได้รับทรัพย์สมบัติดังปรารถนา หากหวังมีคู่ก็จะได้คู่ครองที่เจริญใจ กายเจริญตา แม้มีบุตรก็จะเป็นผู้สอนได้ ให้ประพฤติตนอยู่ในคุณงามความดี
ฝ่ายพระกนิษฐนารีผู้เป็นน้องน้อยก็พลอยมีศรัทธา จึงเอาสุวรรณมาลาดอกไม้ทอง ให้นายช่างประดิษฐ์ตรองกระทำเป็นสุวรรณมาลาเครื่องประดับ บุรพาแล้วพระนางก็ให้สาวใช้หยิบยกไปสู่พระวิหาร อภิเษกกับผุสดีราชธิดาในสมเด็จพระบรม